เปิดราคาแฟชั่นสนามบินลิซ่าBLACKPINK สวยแพงหัวจรดเท้า เมื่อวานนี้ 25 สิงหาคม สี่สาว BLACKPINK จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ได้ปรากฏตัวที่สนามบิน เพื่อเตรียมตัวเดินทางไปอเมริกา เพื่อร่วมแสดงในงาน MTV Video Music Award 2022 ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 สิงหาคมนี้ และโปรโมทอัลบั้มล่าสุดและแน่นอนว่าทำเอาบลิงทั่วโลกฮือฮากันสุดๆ กับลุคใหม่แปลกตาของลิซ่าBLACKPINK ที่กลับมาเป็นสาวผมดำ พร้อมโชว์แฟชั่นสนามบินสุดชิลและเรียบง่าย แต่เมื่อเจาะ detail ของแต่ละชิ้นบนตัวลิซ่าBLACKPINK นั้น บอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ต่ำกว่า 7 หลัก สมกับเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลระดับโลก ที่ไม่ว่าจะหยิบจับขยับตัวทำอะไร ก็เป็นกระแสและถูกจับตามองตลอดเวลา